สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาว สาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้ เพิ่งปั้นเสร็จใหม่ๆเลยฮะ Suzuki A100 ในตำนานนะครับ ทุกอย่างติดปกติครบนะครับ วันนี้จะมีรีวิวในการฟังเสียงให้ด้วย ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ แล้วก็ในส่วนของสีตัวถังนะครับ ถ้าไปปั้นเองผมเชื่อว่าเกินราคาที่จะขายแน่นอน สีทุกจุด ทำมาหมดแล้วครับ แล้วก็เป็นสีเกรด A ด้วยนะครับ เป็นสีนกแก้ว นะฮะ เครื่องพาใหม่ทำใหม่หมดนะครับ ถ้าสภาพเดิมๆไปปั้นเอง ผมว่าราคาหลัก 20,000 ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่แน่ๆนะฮะ นี่ผมปั้นนี่ก็น่าจะเกินแล้วครับ แต่ว่าก็ขายให้กับพี่น้อง ที่สนใจนะครับ ที่จะ รถรุ่นนี้จริงๆ เอาไปดูแลต่อไปรักษาต่อ ผมไม่มีเวลาได้ขับเลยเนาะ เอาไป ใช้งานเอาไประลึกความหลังดูนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับ คาบูเป็นคาบูเดิมด้วยนะครับ ทุกอย่าง ล้อซี่ลวดทำใหม่ขึ้นดุมใหม่ ทำทุกอย่างทุกจุดให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
เดี๋ยวเรามาดู เรามาสตาร์ทกันนะครับ ทีเดียวครับ ทีเดียวติด เดินเบา A100 ในตำนาน เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องยนต์ทำมาหมดแล้วครับ เปลี่ยน คลิปเครื่องมาอย่างดี นะครับ สีใหม่
เดี๋ยวเราไปเทสตอนขับให้ดูนะครับ ขับนิ่มนุ่มนวลนะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดง
สบายสบายมือเดียว
ทำช่วงล่างมาหมดแล้วนะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ